สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์สายทองค่ะ เลขที่ สิบเจ็ด ตอนหนึ่งค่ะ รับบทเป็นนักแสดงหญิงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพุทธิพงศ์อิสโล เลขที่สี่ตอนหนึ่งครับ เป็นผู้นินทาสองครับ แล้วก็เจอเฟซได้ครับ สวัสดีครับ ผม นายสุภกิจมีเก็บ เลขที่สองตอนที่หนึ่งรับบทเป็นตากล้องครับ
สวัสดีครับ ผมนายตนุพัฒน์สวัสดี เลขที่หก รับบทเป็นคนนินทาหนึ่งครับ
ทำไม่ขนาดนั้นแหละ เออมาอ่านที่เดียวกันนี่
มึงเห็นผู้หญิงคนนั้นปะวะ
เห็นดิวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อวานแม่งทำทรงอ่านหนังสืออะวันนี้แม่งสอบไม่ได้สักคะแนน
จริงกูกูรู้มาตั้งนานแล้ว
แม่งขี้ขี้ขี้ผายเลยอะ
มองด้วยความเครียดแค้น
เฮ้ยนินทาเราทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะเพื่อนฮะ
ทำไมอ่ะ เออ
มีปัญหาอะไรเปล่า
เราไปทำอะไรให้อ่ะ
เราก็ก็เปล่าอ่ะเราแค่อยากนินทาเฉยๆอ่ะ
เอาไงวะ
เออ ประมาทเอาดิ
มา เดี๋ยวไปตัดหน้า มาสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมจะมาให้ความรู้ กฎหมายนะครับ ก็จะมีการดูหมิ่นหัวข้อดูหมิ่น
หัวข้อ การดูหมิ่น vs หมิ่นประมาท
กับหมิ่นประมาทครับ
ถูก การหมิ่นประมาทนะคะ การหมิ่นประมาทผู้อื่น ถ้าเป็นการใส่ความให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย จะต้องเป็นการหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สาม หมายความว่าต้องมีคนอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นการพูดเหยียดหยามเพียงสองคน ก็จะเป็นเพียงแค่การดูหมิ่นแบบซึ่งๆหน้านะคะทุกคน หากทำการเผยแพร่หรือโฆษณาลงโซเชียลต่างๆ ก็จะเป็นการหมิ่นประมาทนะคะ การโฆษณาลงโซเชียลก็จะมีความผิดที่ร้ายแรงขึ้นนะคะ โดยมีความผิดดังนี้ค่ะ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ <laughs> บ๊ายบาย